มีหลายคนนะคะมาปรึกษาเก๋ว่า เอ๊ะเราจะถามยังไงนะคะ ถามทีมงานยังไง ถามลูกน้องยังไง หรือถามตัวเองยังไง เพื่อให้เกิดนวัตกรรมหรือเกิดความคิดใหม่ๆขึ้นมาได้ วันนี้นะคะ เก๋จะมาแบ่งปันเรื่องของถามยังไงให้เกิดนวัตกรรมค่ะ Inno In Nine Creative to Innovation โดยศศิมา สุขสว่างเก๋ คลิปนี้นะคะก็จะมาคุยกันถึงเรื่องถามยังไงให้เกิดนวัตกรรมนะคะ ว่ามันมีคำถามอะไรบ้างที่เราสามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อถามตัวเอง ถามผู้ใต้บังคับบัญชาลูกน้องทีมงาน เพื่อให้เกิดไอเดียใหม่ๆ กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์นะคะ เพื่อที่จะสามารถคิดอะไรใหม่ๆ เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานก็ได้ หรือเพิ่มนวัตกรรมใหม่ๆก็ได้ หรือเพิ่มไอเดียใหม่ๆ ในการที่จะไปพัฒนาบริการสินค้าหรือกระบวนการในการทำงานให้มันดีขึ้น คำถามแรกนะคะ ที่เก๋อยากจะแนะนำก็คือคำว่า what if นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นถ้านะคะ มันเป็นคำถามที่แบบเราต้องต่อหลังไปว่าหลังจากที่จะเกิดอะไรขึ้นถ้า แล้วให้ต่อทั้งด้านบวกและด้านลบ ยกตัวอย่างนะคะจะเกิดอะไรขึ้นถ้าบริษัทของเรามีการพัฒนานวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง หลังจากนั้นก็ให้ทุกคนระดมสมองกัน และในเชิงลบเราก็ถามได้ด้วยว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าบริษัทของเราไม่มีการพัฒนานวัตกรรมนะคะ พอเราได้ทั้งเชิงบวกและเชิงลบนะคะ มันจะทำให้เราเห็นภาพว่าถ้าเราจะทำอย่างนี้หรือไม่ทำอย่างนี้ มันจะเกิดผลลัพธ์อะไรกับบริษัทของเราหรือองค์กรของเรานะคะ หรือถ้าเราเอามาใช้กับตัวเอง จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไม่พัฒนาทักษะและความสามารถด้านดิจิทัลหลังโควิด มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราพัฒนาทักษะด้านดิจิทัลหลังโควิดนะคะ คำถามพวกนี้สามารถใช้ในการที่จะเอาไปได้ไอเดียใหม่ๆ กระตุ้นให้เกิดการคิดไอเดียเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ได้ เพราะว่าเราจะคิดไปว่าเฮ้ยถ้าหลังจากเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ หรือเกิดการกระทำอย่างนี้ หรือเกิดอะไรขึ้นมาก็ได้ แล้วเราจะทำยังไง หรือเวลาที่เราคิดไอเดียอะไรออกใหม่ๆ มาได้นะคะ ก็ลองดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราก็ต่อด้วยไอเดียใหม่ๆที่เราคิดขึ้นมาได้ หรือแล้วก็ในเชิงลบด้วยว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไม่ทำอะไรกับไอเดียใหม่ๆนั้นนะคะ มันจะทำให้เราได้ไอเดียสร้างสรรค์ใหม่ๆ แล้วก็ได้ความคิดใหม่ๆด้วย เก๋เคยใช้คำถามนี้ทั้งกับเหตุการณ์ที่เชิงบวกและเชิงลบ พบนะคะว่าส่วนใหญ่เวลาเราถามในเชิงลบ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าบริษัทไม่พัฒนานวัตกรรม จะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันไม่ upskill reskill ให้ทันเหตุการณ์ให้ทันกับสถานการณ์ได้ มันจะทำให้เกิดคำตอบหรือไอเดียเยอะแยะมากมายนะคะ แต่พอถามคำถามเชิงบวก เช่น จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรามีการพัฒนาตัวเอง มันจะเกิดไอเดียแค่ 2 หรือ 3 คำตอบเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะว่าเราจะต่อด้วยเชิงบวกหรือเชิงลบ แต่คำถามนี้เป็นคำถามที่ใช้ได้ดีในระดับหนึ่งค่ะ คำถามที่ 2 นะคะ How might we เราจะจุดๆได้อย่างไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราจะพัฒนานวัตกรรมในองค์กรได้อย่างไร เราจะพัฒนาตัวเองได้อย่างไร เราจะ reskill upskill ตัวเองได้อย่างไร เราจะเพิ่มช่องทางในการให้ลูกค้าไปเห็นผลิตภัณฑ์ของเราเพิ่มขึ้นได้อย่างไร พอเราถามด้วยคำถาม how might we หรือเราจะจุดๆได้อย่างไรเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเป็นคำถามปลายเปิด ซึ่งใครก็สามารถคิดไอเดียอะไรก็ได้ ซึ่งคำถามนี้เรามักจะใช้ใน Design Thinking เก๋มักจะใช้ในคำถามสำหรับ Design Thinking ในช่วงของ IDA เพื่อเปิดรับไอเดียใหม่ๆ ไอเดียแปลกๆเข้ามานะคะ เพราะมันเป็นคำถามปลายเปิดที่คุณสามารถที่จะตอบไอเดียอะไรขึ้นมาก็ได้นะคะ อีกอันนึงนะคะ 3 คำถาม why what แล้วก็ how นะคะ หรือว่าเป็น golden circle ของ Simon Sinek นะคะ ที่เขาจะถามนะคะ วงข้างในจะขึ้นต้นด้วย why นะคะ วงต่อมาคือ how แล้วก็ what นะคะ why ทำไมเราต้องสร้างสินค้าหรือบริการนั้นขึ้นมาให้กับลูกค้า มันมีประโยชน์อะไร จุดประสงค์คืออะไรนะคะ แล้วก็อันที่สอง อย่างไรกระบวนการที่เราจะใช้สร้างสินค้าหรือบริการนั้น จนโดดเด่นกว่าคู่แข่ง เราจะทำได้อย่างไรนะคะ และสุดท้าย อะไรคือสินค้าที่เราจะนำเสนอให้กับผู้บริโภคหรือลูกค้าของเรา อะไรคือบริการที่เราจะใช้เสนอให้กับลูกค้าหรือผู้บริโภคของเรานะคะ อันนี้เป็น Golden Circle ของ Simon Sinek นะคะที่สำคัญนะคะ ซึ่งเขาก็มีเขียนหนังสือด้วยว่า Start with Why นะคะ เริ่มต้นด้วย Why ก่อน หาให้ได้ก่อนว่าทำไมถึงต้องมีสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของเราในตลาด หรือทำไมต้องมีสินค้าหรือบริการของเราให้กับลูกค้าหรือผู้บริโภคมันสำคัญยังไง แล้วเราจะทำยังไงได้บ้าง และอะไรคือที่เราจะนำเสนอเขานะคะ ส่วนลักษณะของคำถามสุดท้าย why ค่ะคำถามที่ขึ้นต้นด้วยทำไมนะคะ 5 why analysis นะคะ เก๋เคยมีคลิปนี้ไปแล้วเกี่ยวกับ 5 why นะคะ ลองกลับไปย้อนดู เวลาเราถามคำถามด้วยทำไม ทำไม ทำไม 5 ครั้ง เพื่อหาให้เจอสาเหตุนะคะ หรือเหตุผลที่เราจะพัฒนานวัตกรรม หรือจะแก้ไขปัญหาต่างๆ หรือหาให้เห็นว่าปัญหาที่แท้จริงของเรื่องนี้คืออะไร ด้วยการถามคำถาม why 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 หรือทำไม ทำไม ทำไม 5 ครั้ง ซึ่งมันจะทำให้ได้ลึกถึงคำตอบนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น ลักษณะคำถามที่แนะนำนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีคำถามอย่างอื่น เช่นเราอาจจะถามเมื่อไร เพราะอะไร อย่างไร อันนี้ก็เพิ่มเติมไปได้ เป็นคำถามปลายเปิด ที่จะทำให้คนเนี่ยกล้าที่จะนำเสนอความคิดเห็นมากกว่าคำถามปลายปิดนะคะ ถามว่าคำถามปลายเปิดกับคำถามปลายปิดใช้เมื่อไหร่ คำถามปลายเปิดนะคะ ใช้เมื่อท่านต้องการไอเดียมากมาย ต้องการไอเดียใหม่ๆ ต้องการที่จะกระตุ้นให้เกิดความคิดใหม่ๆขึ้นมา แต่คำถามปลายปิดนะคะ คำถามปลายปิดใช้เมื่อต้องการที่จะสโคปนะคะ ความคิดเห็นหรือต้องการที่จะจบว่าเราจะเลือกไอเดียอะไรนะคะ ใช้ได้เหมือนกัน แต่ถ้าท่านใช้คำถามปลายปิดตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ มันอาจจะทำให้ท่านไม่ได้ไอเดียใหม่ๆ จากลูกน้อง จากทีมงาน หรือจากคนที่เขาเข้ามาร่วมระดมสมองด้วยนะคะ ค่ะ ก็เป็นเทคนิคการถาม เป็นทักษะการถามเล็กๆน้อยๆ และลักษณะคำถามเล็กๆน้อยๆที่เก๋มาแบ่งกันปันกันนะคะ หวังว่าจะลองเอาไปใช้ในการถามตัวเอง แล้วก็ลองเอาไปใช้ในการถามคนที่มาระดมสมองด้วยกัน หรือมาถามทีมงานของท่าน เพื่อกระตุ้นให้เกิดไอเดียใหม่ๆ ทำให้ได้ไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นมา เกิดพลังงานเชิงบวกในการระดมสมอง หรือการคิดงานใหม่ๆ คิดนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะคะ Inno In Nine Creative to Innovation โดยศศิมา สุขสว่าง เก๋ค่ะ ชอบกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ